มาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ สำหรับงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หวยตัวเต็งเกรงเลขสองตัวงวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรมาฝากกันบ้างนั้น กดติดตามไว้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวยตัวเต็งเกรงเลขสองตัวจะมีเลขอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขสองตัวแบบตรงๆนะคะ ในงวดนี้นะคะ เอาเลขเด็ดมาฝากกันค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เลขเด็ดสองตัวตรงค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยค่ะ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลขสองตัวตรงเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และเลขสองตัวสุดท้ายค่ะหวยตัวเต็งเกรงเลขสองตัว งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับสองตัวตรงสุดท้ายแบบเน้นๆจัดเต็มกันเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ เลขเด็ดสองตัวตรงค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ